ขาก็ปวด ไม่รู้จะทำยังไง ทรมาน เฮ้ยทำไงดีเนาะชีวิตนี้ก็ได้ ส่วนผักมันกล้วยเตี้ยมาจากบ้านยาย ขี้เหล็กว่าจะเก็บขี้เหล็กแกงสักหน่อยหนึ่งสักถ้วยหนึ่ง อ้อย ไว้ไหว้นา หน่อยนา ก้อนเอาไม้ไผ่อะไรนะกิมจูหรือกิมซุงกิมซุงกิมจู อันนี้ก็ร่อนทอง หาบ่มีแล้วเนาะของโบราณ บ้านก็จะผุจะพังแล้ว แอมสังกะสี